สนับสนุนโดยกูดพัท
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ เด็กตาม
เด็กตามตำนาน
นี่เมื่อกี้เพิ่งไปมาร์กหน้าสดๆร้อนๆให้กายดูซิงๆเป็นผีเลยรีบมาอัดรายการให้ทุกคนดูเลยนะคะ อ่ะนี่ไม่ใช่ผีจริงๆค่ะนี่คือกูจะไปแกเข้าสู่รายการเอ
ใช่แล้ววันนี้เราจะมาทำอะไรกัน
ง เราเรื่องไม่ทำไปตายพี่เกดเลย รอดิ เฮ้ยกลัว
กูมีเรื่องอะไรเล่า
ก็ คือ เฮ้ยไม่กล้า มาร์กหน้ามา เราละค่ะทุกคน เพราะว่าห้ามกินมาม่าตอนตี 3แน่เลยค่ะ
ทำไมล่ะทำไมถึงห้ามกิน
ผีจะมาขอกินด้วย
จริงเหรอ
ผีจะมาเคาะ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 ก็เอามึงเข้าไปเลยและ สมมตินะกำลังมีคนตักนะและคนหันหน้าไปทางอื่นหันมาผีจะตักไปกินแล้วมันจะเหลือช้อนเปล่า
อ๋อ
แล้วก็เรามีนะคะอันนี้ฮิตมากอันนี้ก็คือห้ามเล่นเอลโบตอนตี 3นี่ค่ะเพื่อนๆ
อือฮึทำไมอ่ะ
เพราะว่า แล้วตอนคน ยืนถึงนี่แล้วหันไปนะผีจะมากดให้ไปอะไรนี้แล้วมันก็แล้วคนหันมาก็จะอ้าวทำไมมันไม่ยืนอยู่ตรงที่เดิมล่ะนั่นก็คือผีเลื่อนไปอีกเลื่อนนั่นเอง
หรอ
ใช่ค่ะ นี่ไม่ใช่เรื่องประวัตินะคะนี่เป็นเรื่องจริงแท้ๆสดๆร้อนๆแล้วค่ะ
ต่อไปก็จะเป็นเรื่องบันได 13 ขั้น โดยปกติแล้ว โรงเรียนที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็จะมีบันไดต่อขั้นสูงสุดไม่เกิน 12 ขั้น
ปากจัง
หึ
ปากจัง
แต่ขั้นที่ 13 นั้นจะปรากฏออกมาอย่างลึกลับในยามค่ำคืน
ยังไงกูว่า
และถ้าใครบังเอิญซวยเดินไปเหยียบขั้นที่ 13 ขึ้นมา ก็จะถูกวิญญาณร้ายทำให้ตายทันที อุ้ย เฮ้ย
พ่อ
อะไรอ่ะ
พ่อที่ไหนอะ ตกใจหมดเลยค่ะ
<laughs> คือตกใจปะ
นี่ไงตัวนี้มันโยนมา
อุ้ย
นี่บ้าบ้าบ้าไป เขาเรียกว่าตัวอะไรนะ
ชื่ออะไรนะกูด
เวมอน เวนอมนั่นเองค่ะทุกคน
โอ้ยนะ
เวนอมเจ้าอ้าปากทำให้ข้ากลัวเลยใช่ใช่ใช่ข้าเมื่อกี้ข้าเดินมานั่งอยู่ทางนี้ โอ้กูจะไม่เห็นเลยนะมองมาเธอเห็นนะ
คุณกลัวปะ
ตกใจว่า มีคนผีโยนมาเลยเหมือนตอน เหมือนเราอยู่ห้องที่13ผีอยู่ ดูแล้วไม่วิญญาณอะไรจะทำให้เป็นอย่างนี้ล่ะ
ก็เพราะว่า
มีผี
ส่วนสาเหตุของบันไดขั้นที่ 13 นี้นั้นเล่ากันว่า มีเด็กนักเรียนหญิงคนหนึ่งเกิดอุบัติเหตุพลัดตกจากบันได เด็กคนนั้นเลยกลายเป็นวิญญาณร้ายที่สิงสถิตอยู่ในบันไดขั้นที่ 13
จริงเหรอทำไมล่ะ
เป็นเรื่องเล่าในโรงเรียนญี่ปุ่น ฟ้าแล้ว
ใช่ใช่ใช่กลัว
<laughs>
ก็เขาเชื่อกันว่าตอนกลางคืนที่เกิดแล้วเรื่องน่ากลัวน่ากลัวเด็กจะฝันร้าย ไม่เล่าดีกว่าไม่เล่าดีกว่าคืนนี้ขอให้แม่นาฝันร้ายละกันทุกคนขอเป็นกำลังใจให้นะคะให้แม่นาฝันร้ายสักทีค่ะ
อืม ค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบายเปิดไฟได้ยังเร็วๆกลัวแล้
<laughs>
วกลัวแล้ว กลัว
กลัวเหรอ
เราจะร้องไห้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย